สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ทางไลฟ์สดทางช่องแฟนเพจนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับผมมาที่วัดบ้านจานนะครับผมตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมครับ วัดนี้เป็น ที่บรรจุสรีระนะครับผมร่างของหลวงปู่หมุนทิศสีโลนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมากราบไหว้ขอพรกับปู่แล้วก็ขอโชคขอลาภนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่16วันที่1ตุลาคม 2567 นะครับผมกับ นะครับผมแนวทางเลขเด็ดกับหลวงปู่หมุนเราจะมาขอพรขอโชคขอลาภวันนี้ผมบาสาแล้วก็วิโสพรนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับผมหลายท่านคงไม่เคยได้มาเนาะนะครับวันนี้ก็ไปชมบรรยากาศสดๆด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับผมไป ล็อกรถเนี่ย นะครับเราเดินเข้ามาก็จะ เจอประตูโค้งนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ นะครับ ชมความสวยงามนะครับท่านผู้ชมครับของวัด นะครับสถานที่กว้างขวางนะครับท่านผู้ชมครับที่จอดรถจอดอะไรก็เยอะแยะเลยนะครับผมใครที่มีโอกาส ที่อยากจะมากราบไหว้ปู่นะครับผมก็ จับพิกัดมาเลยนะครับผมวัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับพี่
ธนาคาร ผู้ใดอยากร่วมทำบุญในสักบ่สัก เดี๋ยว ไปร่วมทำบุญ
เติมบุญนะครับผมใครที่อยากร่วมทำบุญนะครับ สแกนได้นะครับผม อยากร่วมทำบุญที่วัดบ้านจานนะครับทำบุญนำหลวงปู่เฮา
มาบ่ฮอด
ครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือ ที่บรรจุสรีระ
ค่ะ
ของหลวงปู่
สวัสดีค่ะ
จะอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนฝั่งโน้นนะครับท่านผู้ชม นะครับคือวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมขึ้นไปกราบไหว้ นะครับสรีระของหลวงปู่แล้วก็ จุดธูปบอกกล่าวแล้วก็ขอโชคขอลาภนะครับผมกับปู่ นะครับอยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมครับคือตรงนี้คือเจดีย์ นะครับของหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำบุญร่วมกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเข้าไป บูชาดอกไม้ ครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 ผม
ต้องมาหยิบเอาเลยเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวให้วีเพื่อน เตรียมของเซ่นไหว้นะครับ พี่เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวจะถามพี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นมีโชคแท้ๆเลย
ค่ะก็ต้องบนไว้หรือว่ามีโชคเนาะ เดี๋ยวไว้นี่ก่อน
ครับท่านผู้ชมเห็นมี ถวายขนมครกนะครับพี่แก่บนเพิ่นบ่ มีโชคบ่ ขอเพิ่น
ขอโชคขอลาภ
มานว่าคำก่อนว่าหั่น
ได้อยู่ได้บ่หลาย
ได้อยู่
50 กล่อง
ครับผมนะครับหลวงปู่ให้โชคแล้วนะครับผมท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเรา นะครับผมขึ้นไปด้านบนด้วยกันเนาะท่านผู้ชม
ไปเลยเนาะ เฮ็ดหยังล่ะ
ไป วิดีโอมันเต็มอ่านไปได้ น้ำตก
บ่สักมาส่องเบิ่ง
ตรงนี้มีปลามันบ่
เห็นเลขบ่น่ะ <laughs> 3หยัง38
38โอ้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาวางแผนกันก่อน คือ หลังจากที่ขึ้นไปบอกกล่าวเสร็จแล้วหลวงปู่แล้วก็มาจุดธูปขอโชคน้ำปู
ค่ะ
แล้วก็ไปจับปิงปอง
ค่ะ
อยู่ด้านในเนาะ
ไปลองปิงปองอยู่ด้านใน
แม่น ไปเป็นแนวทางให้กับ FC เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกท่าน ครับสวัสดีคุณจารุวรรณครับ สวัสดีคุณทากุทากุนะครับผม อ่ะเดี๋ยวบอกกล่าวปูนั่นกันได้ครับเด้อท่านผู้ชมนะครับ
เอาขึ้นไปผลเลยบ่ว่าซั่น
หืม
ขึ้นไปผลเลย
ก็ตรงนี้ล่ะ
เอาเลย สิไปไหวผลแล้วจะเขามาว่า
บอกคุณทำไมบอก
สิมีอธิษฐาน
มีข้ามาอธิษฐานบ่หรือยัง มีเห็นบ่ ไป
จะมี คำอธิษฐาน
อ่ะบอกปูเลยดีเขาอยากเขาไปไหมอีก เขาได้คนเดียวแหละ
ก็สิแน่บ่เห็นเด้ แน่บ่เห็น
อ่ะ บอกปู่ด้วยกันด้วยครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมกราบปู่นะครับ
อธิษฐานนำกันเลยเด้อค่ะ
อธิษฐานนะครับผมบอกกล่าวปู่นะครับผม
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ
ยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิ หลวงปู่หมุนทิสีโลมหาลาภูภูเชมิ
สาธุสาธุสาธุเด้อ ค่ะหลวงปู่หมุน หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางในภูมิวัดภูมิว่า ลูกหลานช่องบอสักขะโรดวิสุภาพรมณี มาขอพระบุญบารมีนำหลวงปู่หมุนทิศตสีโล ค่ะเพื่อจะขอแต่สิ่งดีๆขอโชคขอลาภขอแต่แนวดีๆขอให้ครอบครัวของลูกขอให้ครอบครัวของ FC สุหมองสุบอลทุกท่านที่เพิ่นตั้งตาละคอยที่เพิ่นติดตามช่องบ่าวสักคักอรรถวิสุภาพรขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินก็ให้เพิ่นได้เงินคิดทองให้เพิ่นได้ทองเงินไหลกองทองไหลมา ให้ร่ำให้รวย สำหรับผู้เพิ่นรวยอยู่แล้วก็ขอให้เพิ่นรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อปู่ค่ะสาธุสาธุ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมันเด้อปู่เด้องวดนี้เปิดโชคเปิดลาภเด้อปู่ งวดประจำวันที่1 ตุลาคมนี่ละปู่
ค่ะ
ครับขอโชคขอลาภฝาก FC เด้อปู่เด้อให้ครอบครัว FC บ่าวศักดิ์คักอโรดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อปู่เด้อบารมีปู่ปกปักรักษา FC ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับผมสาธุ ท่านผู้ชมครับนี่คือ
ใส่บาตร
สรีระของหลวงปู่นะครับผม สาธุเลยนะครับผมใครที่เข้ามาเห็นแล้วก็ถือว่า นะครับผม เป็นบุญของเราเลยนะครับผมท่านผู้ชม สาธุ ครับผมครับสวัสดีแม่อยู่ค้าการครับผมสวัสดีคุณดอกไม้นะครับผม อ่ะ ทำบุญ นะครับธนาคารสมบุญ
เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายผู้ที่ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่เจ้ากรรมและนายเวร
ปู่เทพเทวา เทวดาผู้รักษาตัวของท่านเอง เหล่าเทวดานพเคราะห์ที่รักษาตัวของท่านเองจงได้รับบุญรับกุศลและอนุโมทนาบุญในคราวครั้งนี้
ผู้เป็นเจ้าของแห่งกรรมนายกรรมและนายเวรทั้งหลายอยู่ณที่ใดจงมารับเอาบุญเอากุศลพร้อมด้วย
พร้อมด้วยอำนวยอวยพรชัยให้แก่ผู้ที่ทำบุญทั้งหลายในโอกาสบัดนี้
อโหสิกรรมให้แก่ผู้ที่ทำบุญในวันนี้ด้วยเถิดสัพเพ
ด้วยเถิดยัสมิงปเทเสกัปเปเทวาสัมบันติตากาติโย
เทวาอนุโมทันตุ สัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพเพเทวา
นิรวันเตจะ
อนุโมทันตุ
โอเจตวา
ขอเหล่าทวยเทพเทวาทั้งหลายจงเป็นสักขีพยานแม่พระธรณีจงมาเป็นสักขีพยาน
สัญญเตธรรมจาริโนยตัตถะเทวตาอาสุงตาสังทักขินามาติเส
ในการทำกุศลผลทานของศรัทธาสาธุชน
ตาปูชตาปูชยันติมานิตามานยันตินังสัตโต
คนไทยใน
สาธุสาธุ
ในวานิ
วันนี้
ฮะ
ครับ
อิมาตาปุตตังวะ
บ่าวศักดิ์
แก่
ทำบุญ
โอรสัง
ดวงจิตวิญญาณเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลายจงอโห
เทวตานุกัมปิโตโคโสตถาภรานิปัสสต
ส่งบุญไปถึงเจ้ากรรมนายเวรของท่าน
ิ
อโหสิกรรมโมอโห
ชำระหนี้สงฆ์สองอย่าง
สัพเพเทวา
สิ กายกรรมวจีกรรม
อนุโมทันตุสัพเพ
ครับท่านผู้ชมครับ ลั่นของ
นี่คือมุมสูง
ลั่นของโชคชัยนะ สาธุ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อ นะ เดี๋ยว
เสร็จแล้วเราจะลงไปขอ
ขอโชคแล้วบัดนี้เมื่อกี้ขอพรแล้ว
โชค จ้ะ
เมื่อกี้ขอพรเสร็จแล้วจะลงไปขอโชคกับปู่นะครับ จะจุดธูปนะครับ หรือว่าทางช่องของบ่าวศักดิ์นะครับผมวิสุวพรนะครับผมเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสดๆนะครับผมที่วัดหลวงปู่หมุนทิศศรีโลนะครับผมที่วัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ สวัสดีคุณสุพันธ์นะครับผม สวัสดีคุณอะไรเนาะ MAL อ่านว่าอะไรเนาะนะครับสวัสดีครับ ได้ขนมโคกความครับท่านผู้ชมฮะเอาวันนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปบอกกล่าวปู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 นะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิศศรีโลมหาลาโภปูเชมิ สาธุ สาธุเด้อหลวงปู่มื้อนี้ลูกหลานบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพรเป็นตัวแทน FC มื้อนี้มาขอโชว์ขอลาภน้ำปู่เด้อมื้อนี้เนาะเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC นะครับ ในการจุดธูป ตัวเลขขอให้ได้3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ1ตุลาคมนี้ขอให้เขา ปังๆในเลขถูกของปู่นี่เด้อสา
สาธุ ว่าหันพี่แล้วบอกตัวไหนนะ
83
83แต่ว่าตอนนี้8มาแล้วเลย
บอก
8มาแล้วตัวนึง
คือน้องโคก ขนมโคกน่าทานครับผมใช่ครับขนมโคกน่าทานมากเลย นะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชม เลขธูปนะครับผมที่เราจุดเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า งวดนี้นะครับเขาได้
80เท่าไหร่จักพรรษาบ่
83 83กับ15นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้8มาแล้วครับของเรา
83บ่เราบอกว่า
แม่น
83 86
83นะ86 83
เอ้า86เนาะ86นะได้ยินแล้วบอกว่าซั่น ลาวทั้งบน
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า86กับ15นะครับผมงวดที่แล้วปู่ให้ทั้งล่างทั้งบน นะครับผมเดี๋ยวงวดนี้
ตัวนี้ 86พรรษา
ครับผม
วันเกิดของหลวงปู่ก็คือวันที่15
เนียน เอา น่าลุ้น
อ้าวตัวหยังอ่ะ
บอลู
หางหยัง
เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับผมเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวไปลุ้น
จับปิงปอง
ค่ะไปจับปิงปองก่อน
เลขท้าย 2 ตัวฝั่งนู้น นะครับ
ได้บุญแล้วเด้อพี่น้อง
บุญกระไดขนมครก
บุญเราได้เห็นกับตาเลยบุญ
นะครับ นี่ครับพี่คนนี้นะครับผมท่านผู้ชมเป็นพี่ที่ขายลอตเตอรี่อยู่วัดวันจันทร์ตลอดนะครับ งวดที่แล้วแกได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมขอจากปู่นะครับงวดนี้ก็ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยสรุปกันท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไป หยิบปิงปองเสี่ยงโชคนะครับผม
เอาเลยนะ เดี๋ยวลืมกราบปู
สาธุครับสาธุนะครับ
ขออนุญาตจุดธูปเพื่อ จะล้วงปิงปอง
แม่นครับผม
นะคะขอโชคขอลาภนะคะล้วงปิงปองนะคะ
จุดธูปนะครับผมเพื่อจะล้วงปิงปองเนาะ
ค่ะ
ขอโชคกับปูนะครับ
เพราะว่ามารอบนี้สิมาเอาตัวเลขแค่2อย่างแม่นบ่
บนกับล่าง
บนกับล่างแต่ว่าตัวที่โชคลาภที่พี่เขาให้ว่าหันก็คือก็แล้วแต่สิพิจารณานะคะ
ครับ แม่นครับผม หมวดว่างหันปูไหทั้งบนทั้งล่างอู้ถือว่าสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับเข้าบนล่างเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิศสีโลมหาลาโภปูเชมิ สาธุสาธุสาธุเด้อ
สาธุ
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมทั้งหลวงปู่หมุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่ของบริเวณหม่องนี้ ลูกหลานช่องบ่าวศักดิ์ค่ะอรรถพร้อมทั้งวีสุภาพร มาเมื่อนี้มาขอโชคขอลาภขอแต่แนวดีๆขอแต่ตัวเลขมงคลค่ะลูกหลานสิขอหลวงปิงปองสองตัวเลขท้ายเด้อปู่ขอให้ออกมานำปิงปองที่ลูกได้ล่วง ไปก็ขอให้เข้าตรงๆสองตัวเลขท้ายเด้อ หลวงปู่หมุนทิตสีโลสาธุสาธุสาธุ
สองตัวเลขท้ายสองตัวเลขท้ายนะครับผมสาธุ วิ นั่งมึง สาธุ ขอสองตัวเด้อปูเด้อขอสองตัว10ไปวันที่1
ค่ะ
ตุลาคมนะครับ ตัวแรก สาธุ ตัวแรกได้เลข5นะครับผมตัวแรกได้เลข5นะครับ
จ้ะ พอแล้วเนาะ
ตัวที่สอง
เอาตัวที่สองเด้อ
เลข0 0กับ1ตัวเดียวกันเลย ตรงกับ
ศูนย์ค่าเท่ากับศูนย์เท่ากับหนึ่ง
แมน
เอาเป็นหาศูนย์หรือว่าหาหนึ่งก็ได้
50 50หรือว่า 51
ค่ะ
50หรือว่า51นะครับสาธุสาธุครับปูเด้อ นะครับได้844นะครับเลขธูป
เอาปากกามาสรุปเลขดีบ่ กระดาษในรถ
สรุปบ่ เอาน้องโคกไปนะ844นะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับ แนวทางนะครับงวดนี้นะครับท่านผู้ชม1 ตุลาคมนะครับ2567นะครับ เลขธูปนะครับท่านผู้ชมได้844นะครับ844ชัดเจนนะครับผม844นะครับแล้วก็เลข ปิงปอง ได้50นะครับ 844นะครับสาธุเด้อปู่เด้อนะครับ หลวงปู่หมุนทิศสีโลนะครับผมลูกหลานขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้องวดนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ1 ตุลาคมนะครับปู่ให้ปู่ เปิดโชคเปิดลาภเด้อปู่เด้องวดนี้ขอ3ตัวตรงๆขอ2ตัวตรงๆบนล่าง ขอให้เขาอีกจักงวดเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ จากเพื่อนๆครับเราครับผมครับ นะครับชมนะครับผม เดี๋ยวเราสรุปนะครับตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
เห็นปะเห็นปะ
ทูบ844นะครับผมปิงปอง0551นะครับแล้วก็เลขกันเป็นเลขของพี่ที่เขาถูกงวดที่แล้วนะครับผมก็เป็นแนวทางกับ FC นะครับผม8615นะครับขอให้ทุกท่านเฮงปังๆนะครับผม
โอเคเนาะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ